หลังจากที่พวกเราได้สมาชิกใหม่เข้าแก๊งเพิ่มมาอีกหนึ่งชีวิต นั่นก็คือไอ้แป้งพ่อเลี้ยงในแก๊งสูทดำของแคนดี้ผมก็เลยได้ทดสอบความสามารถในการทำงานดำของมันโดยการให้มันขโมยปูนบนตึกแดงและแน่นอนว่ามันเกมและในคืนนั้นเองครับทุกคนในขณะที่พวกเรานอนกันอยู่มีเสียงปริศนาที่ดังขึ้นภายในบ้านของพวกเราตอนกลางคืนทำให้ผมเนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นมาและเดินไปดูสมาชิกแก๊งแต่ปรากฏว่าอ้าวมันก็อยู่กันครบนี่หว่าแล้วเสียงด้านล่างใครทำวะพี่เมย์เจโร่ ไอ้เป้งกูจะนับสาม สอง หนึ่งแล้วเข้าไปพร้อมกันโอเคปะ
โอเคโอเคโอเค
โอเคครับพี่
สาม สอง เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเป็นหนูหนู มันหนู อ๋อนั่นมันเสียงหนู ไอ้แม่งเอ้ยกูก็นึกว่าเสียงอะไรหนู
โอ้ตัวนี้เหรอวะ
เฮ้ย
อุ้ย
เนี่ย
เอาเฮ้ยน้อง <coughs> มาหาของกินเหรอครับฮะ เอาไม่คุยกันเหรอครับไม่คุยกันหน่อยเหรอครับ เฮ้ยมึงตามไปดิเฮ้ย น้องครับน้องครับน้องครับ
ยังไงไอ้นี่มันก็ไม่รอด
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
มันต้องโดนตีนเราแน่นอน
เฮ้ย มึงทางวิ่งมึงแปลกๆว่ะมึงจะไปไหนมึงมึงไอ้โจรมึงเข้าบ้านผิดหรือเปล่า
ไอ้โจรดื้อหยุดเดี๋ยวนี้
ฮะ
ไม่รอดแน่เล่นผิดหลังแล้ว
มึงมาผิดบ้านแล้วน้อง
มันวิ่งเร็วจังวะไอ้เหี้ยไอ้เป้งมึงวิ่งเร็วๆดีไอ้สัตว์
เฮ้ยมันไปไหนแล้วโอ้ยวิ่งเร็ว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 
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยกูว่ามึงเราพวกเราพวกเราใส่เสื้อก่อนดีไหมวะใส่เสื้อก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนตำรวจจับใส่เสื้อก่อนเร็ว
ได้ครับคุณอาคิยะ ใส่เสื้อไปด้วยวิ่งไปด้วยครับ
ใครจับมันได้กูให้คนละล้านเลยไป
เฮ้ยสู้ตาย
เงินหนึ่งล้านต้องเป็นของผมครับเงินหนึ่งล้านต้องเป็นของผมครับ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้จอนหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
หนึ่งล้านของผม
เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ เหี้ย ทำไม เจ็บไหมเดี๋ยวกูจะดูชั้นหนึ่งทั้งหมดเลยพวกมึงขึ้นไปดูชั้นบนถ้าเกิดเจอแล้วอย่าลืมทำตามแผนนะเว้ย
ได้เลยรักษา
รับทราบครับผม
ผมว่ามันหลบอยู่ในตึกนี้นะครับทุกคนเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะออกกำแพงไปได้แน่นอนถ้าไม่อยู่ตึกนี้ก็อยู่ตึกนั้นมันมีอยู่สองจุดให้พวกมึงระวังตัวด้วยนะเว้ยตอนวิ่งขึ้นไปอะระวังมันอยู่ตรงตามกำแพงแล้วมันฆ่าพวกมึงนะเว้ยเข้าใจปะ
ได้เลยไว้ใจได้เลย
รับทราบครับพี่
จ๊ะเอ๋อยู่ไหน
อยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนออกมามอบตัวเหอะนะ
โล่งครับพี่ยังไม่เจออะไรเลยครับ
ฝั่งขวาของตึก ไม่มีใครครับ
อย่าประมาทนะเว้ยถึงมันจะคนเดียวถ้าเกิดมันล่อมาด้านหลังเราเราก็เสร็จมันอะเข้าใจปะ
คุณเจโร่ครับ ผมสังเกตเห็นทางซ้ายของตึกขวา ดูเหมือนจะมีใครนะครับ
ฮะ
มึงเห็นใครอ่ะ
อย่าประมาทนะครับผม
เฮ้ยมันทำอะไรกูไม่ได้หรอกไว้ใจ ได้เลย
ชั้นหนึ่งตึกนี้ไม่มีว่ะเดี๋ยวกูไปดูอีกตึกหนึ่ง เฮ้ยมึงอยู่ไหน ไอ้ที่มันหลบโคตรเนียน ไหนวะ
คุณตะเกียครับผมเจอมาแล้วครับผมเจอมาแล้วครับ
ฮะตรงไหน
อยู่ทางนี้ครับรีบมารวมตัวด่วน เฮ้ย มึงหยุดนะเว้ย
ตรงไหนวะ
เฮ้ยมึงอย่าอย่าทำอะไร
ฮะ
เออเออ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรเป็นไร
ฮะ
เอาเป็นไรอะพี่เป้ง
เป็นไร
ขึ้นไปดิมันไปมันอยู่ไหนมันอยู่ชั้นบนเหรอมึงขึ้นไปก่อนกูดิกูไปไม่ทัน
สิ่งเอื้อสิ่งเอื้อ
กำลังวิ่งขึ้นมาแล้วครับพี่รีบที่สุดเลย
ไหนวะ
เฮ้ยมึงทำอะไรพี่กูอะ
ฮะ มันอยู่ตรงไหนกันนะ
ช่วยแล้วครับพี่พี่เป้งเฮ้ยเฮ้ยมึงจะทำอะไรกูอะเออ
ฮะ
เออ
ฮะ อยู่ไหนวะไอ้สัตว์กูหาไม่เจอพี่เมย์พี่เมย์ได้ยินปะ
โอ้ไอ้ควาย
พี่เมย์
แค่โจรคนเดียวจัดการไม่ได้เหรอวะ
ระวังตัวด้วยนะเว้ยเข้าใจปะอย่าประมาทกูว่าไอ้โจรนี้แม่งฝีมือไม่ธรรมดาเข้าใจไหม
ไม่ทันแล้วมันอยู่นี่
ฮะ ฮะ อยู่ไหนวะ ข้างบนเหรอ มึงได้ยินกูปะเนี่ยมึงได้ยินกูปะเนี่ยเฮ้ยได้ยินกูเปล่า เฮ้ยตอบดิ เฮ้ย โห <laughs>
สวัสดีครับ คุณทาคิยะ
รู้ชื่อกูด้วย มึงเป็น เอฟ ซี กูเหรอ
ผมไม่ได้มีความแค้นอะไรกับพวกคุณ แต่ผมถูกไหว้วานมา ให้กำจัดคนในแก๊งคุณ ที่กำลังโตขึ้นเรื่อยๆ
แล้วมึงคิดว่ามึงคนเดียวอ่ะจะเอากูอยู่เหรอวะมึงมั่นใจเหรอ
ผมไม่กล้าเสี่ยงชนกับคุณตรงๆหรอกครับ
โอ้โห โอเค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  งั้นเอาเป็นว่ากูขอโทษแล้วกัน
แต่ว่าผมคงปล่อยคุณไปไม่ได้ ขอโทษนะครับ
อ่า โอ อ่าโอเคครับโอเคครับผมผมยอมแล้วนี่ไงผมยอมแล้วนี่ไงคุณจะเอาอะไรอีกอะครับ ฮะ
ลาก่อนนะ ทาคิยะ
เออ ลาก่อนนะเว้ยไอ้หน้าโง่
หยุดก่อน
เจ็บไหมเจ็บไหม
ทุกคนหยุดก่อนครับทุกคนหยุดก่อนครับ
ฮะหยุดหยุดทำเหี้ยอะไรมันจะหนีไปได้เหรอไอ้สัตว์ไอ้มึงหยุดทำเหี้ยอะไรแป้ง
ผมว่าเหตุการณ์
อะไรอะไร
มันแปลกๆอยู่นะครับ
อะไรมันแบกอะไรมันวิ่งเข้าไปแล้วนะไอ้เหี้ยแบกยังไง
ทั้งๆที่บ้านของเราเนี่ย ไม่ได้มีอะไรให้ขโมยนะครับแถมไอ้โจรคนนี้จริงๆแล้วถ้ามันหนีเข้าซอยแล้วเลี้ยวหนีไปเรื่อยๆก็น่าจะรอดแล้วแต่มันกลับจงใจที่จะวิ่งมาที่ตึกร้างนี้
มึงจะสื่อเหี้ยอะไรเนี่ย
ผมว่า มันอาจจะเป็นแผน ที่ล่อพวกเรามาที่ตึกร้างตึกนี้ก็ได้นะครับ
ฟังจากที่พี่เป้งพูดมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับพี่ตะกิยะ
แต่ถ้าเกิดไม่ลองเข้าไปอ่ะก็ไม่รู้อยู่ดีเปล่าวะพวกเราอยู่ด้วยกันไม่มีเหี้ยอะไรต้องกลัวหรอกพวกเราคือแก๊งสุสุรันนะเว้ย
ใช่ตายเป็นตายเลย
ไปพร้อม
แต่แต่ว่า
เออเออเอางี้ถ้านี่เป็นแผนอยากล่อเราไปฆ่าจริงๆนะเว้ยงั้นเราก็ลองเล่นไปตามเกมเราจะแยกกันตามหามันคนละชั้นถ้าใครเจอมันจำกูไว้ว่าให้ร้องว่าเอื้อเอื้อเพื่อแกล้งแพ้หมดสติไปก่อนแล้วรอจนกว่าพวกเราทุกคนจะไปรวมตัวกันทุกคนเข้าใจปะ
เข้าใจครับพี่
เอาอย่างนั้นก็ได้ครับคุณอาคิยะ
ไปกันเถอะ เราไม่รู้ว่ามันเป็นใคร อย่าประมาทนะเว้ย
ได้ครับ
เย้ไอ้กระจอกเอ้ย
เกือบแล้วนะครับคุณอาคิยะ
เออ ถ้าไม่มีมึงเตือนสตินะเว้ยพวกกูคงตายห่ากันหมดแล้วเก่งมากเว้ยไอ้เป้ง
จริงครับพี่จริง
เดี๋ยวเรารอให้มันมีสติก่อนเรามีเรื่องต้องคุยกับมัน
ได้ครับพี่
ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่า ใครส่งมึงมา ฆ่ากู ใครส่งมึงมาวะไอสัตว์
และถ้ามึงยังไม่ตอบพวกกูนะเว้ยอย่าคิดว่ามึงจะมีชีวิตอยู่ต่อไปนะครับ
ถามก็ตอบสิ
ตอบสิครับพี่
เฮ้ย
ผมบอกไม่ได้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงดูดีๆด้วยนะเว้ยว่าตอนนี้เนี่ยมึงไม่มีสิทธิ์จะมาเลือกนะเว้ยไอ้เหี้ยมึงเข้าใจปะ
สงสัยต้องสั่งสอนซะหน่อยมั้งครับพี่
มึงจำไว้ว่าสิ่งเดียวที่มึงทำได้ตอนนี้นะครับคุณโจรครับคือถ้ามึงอยากมีชีวิตรอดต่อไปใคร ส่งมึง มาฆ่ากู
ถามก็ตอบดิวะพี่
นี่ถ้ายังไม่เจ็บตัวก็คงจะไม่พูดใช่ไหมครับ
ปากหนักจริงเลย
คุณฆ่าผมไปคุณก็ไม่มีวันได้รู้ความจริง
นับหนึ่ง สอง สาม แป๊บ <laughs> ช่างมันเถอะว่ะงั้นเอาตัวมันไปขังบ้านเราก่อนจนกว่ามันจะบอกความจริงปะ
ชีเต้
เฮ้ยฉี่แตกเลยเหรอวะ กระจอกว่ะ
กูว่าแล้วว่าไอ้โจรหน้าโง่นี่แม่งจะต้องทำพลาด
เฮ้ย
ประมาทไงเฮียนี่โง่ชิบหายเฮ้ยพวกเรา เก็บมันให้หมดเลย
<laughs> อ๋อกูพอจะรู้แล้วว่าแม่งใครส่งมึงมาไงหรือมึงไอ้เหี้ย โดนพวกแม่งหักหลังอ่ะเฮ้ยเจโร่พี่เมย์ไอ้เป้ง
ว่าไง
เจอกันที่บ้านนะเว้ย
ได้รับทราบ
โอเคครับเจอกัน
ทำอะไรพวกนั้นโง่
กูเป็นรถอยู่บน จี ที อาร์ มีแต่พ่อในกำลังจะมาที่ตำรวจใน
มาดิครับโอ้ยโอ้โหเหี้ยแม่ง เหี้ยแม่งโคตรเยอะ
ปล่อยผมลงก็ได้นะครับพวกคุณจะได้หนีไปได้
กูขอปฏิเสธว่ะไอ้โจรกระจอกตามตีมาอีกแล้ว
รุ่นใหญ่บิ๊กเติร์ดบิ๊กเติร์ด
เอาเลย
รอยลิปสติกทิ้งไว้มันทีเชิ้ตโอ้เอาซ้ายอะกูดกูดพวกมึงอาบักค้างเลยอู้อู้อยากสาว
โอ้ย
เชียร์สู้สู้อยากพี่กับเอเคก้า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 กูสกายตั้งแต่เช้าไปลูกเห็นหัวเป็นลูกบอลกูเลยเตะไปนู่น
ไม่เจอหนู
มึงหายแต่กูบอกว่าไม่รู้แล้วกูจะไฟไหม้มันก็เป็นไปกัน อยู่บน จี ที อาร์ มีแต่พ่อเนี่ยกำลังจะมามีตำรวจเนี่ยกูทำเป็นงาน
ตามกูทันไหมไอ้เหี้ยฮะ
เลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยวขวาด้านหน้า
เฮ้ยมึงเป็นใครวะมาสั่งกูอะ
มึงอยากกระตุกเดี๋ยวเจอกระติกยัดแม่ส่งเฟี้ยวเด็กปลาสเลดส่งเพื่อนสุดต่างหน้าบาร์เลยสัตว์และบอกกับเธอแม่ไม่มีไม่ดีไม่พอ
มาดิมาดิ มึงรอนี่นะไอ้สัตว์ มาไอ้สัตว์ อืม อ้ำรอเลยละกันอุ้ย ฮ่า มึงก็มาดิมึงก็ มาดิ
กูเย็นมาจากขวดอะเซ็งที่หายอยากกูตีตำรวจให้หน่อยก็ดูว่าปวดจัดอยากฟิวแบบโดนตำรวจจับเน้นๆที่หน้าแบบหวดหมัดอยู่ใน HI-END กูปวดจัดอยากโดนส้นตีน
มึงเก่งเหรอโอ้โห เม็ดยังวิ่งนั่นน่ะ เม็ด สวนไปสักทีนี้ โอ้โหวนวนวนกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วอุ้ยอุ้ยประเทศเจรีไฟจะดับตื้อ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  มาดิครับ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  มาดิครับอุ้ยกูตาย กูตายกูจะตายกูจะตายกูจะตายแล้วโอ้โห ยึดแม่งเอ้ยสะใจเว้ย กูเกือบตายแม่งเอ้ยรอบนี้ไม่เท่เลยว่ะ ไปเลย พี่โจน สะใจไว้ชนสักทีหนึ่ง โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านกันแล้วถามว่าไอ้โจรเชี่ยเนี่ยมันเป็นใครกันแน่ ไงล่ะมึงพ่อโจรโดนพวกแม่งหลอกใช้แถมจะโดนสั่งเก็บอีกนี่ไงจงรักภักดี
วายโง่
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้ามากเลยครับ
ผมไม่ได้จงรักภักดีกับใครและที่ไม่ตอบคำถามคุณไม่ใช่เพราะเคารพแก๊งสูทดำแต่ผมมีวิธีในเส้นทางของผม
ไหนพ่อหนุ่มผู้มุ่งมั่น กูขอดูหน้ามึงดิ นั่งลงดิไอ้โจร ถอดแว่นมันดิเจโร่
ง่ายแบบนี้จัดให้ครับพี่
ถอดแว่นมันก่อนดิขอดูแววตาพ่อหนุ่มมุ่งมั่นหน่อยดิหืม
มาปล้นผิดบ้านแล้วครับคุณ
ขอดูหน่อยละกัน
ไหนไหนขอดูหน้ามันหน่อยดิเจโร่ขอดูหน้ามันดิดูหน้ามันดิ เฮ้ยมึงยืนขึ้นดิยืนขึ้นดิตอนนี้ยืนขึ้นยืนขึ้นเฮ้ยยืนขึ้นดิเฮ้ยอยากตายเหรอเฮ้ยได้ยินเปล่า
ขอดูใบหน้าเองหน่อยน้องชาย
เฮ้ย ทำไมดวงตามึงคุ้นจังวะ นั่งลงเฮ้ยเจโร่ถอดหน้ากากมันดิ
คุกเข่าลงซะมานี่ไหนขอดูหน่อยสิหน้าตาเป็นยังไงนี่อ่ะ อ่ะจึ๊บจึ๊บ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ฮะคุณหมอ
เฮ้ย
แคนดี้เหรอ
ตกใจหมดเลยอะ
ฮะเดินมาอย่างลำบาก <coughs> ไม่สบายใจเรื่องอะไรอะแบบ ปรึกษาผมได้นะทักเคียะเอามา อ่าพี่ชื่อทักเคียะเฮ้ย แอบมองหน้าผมเหรอ
อะไรกันครับเนี่ย
แคนดี้เหรอ